สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชดา สุธาวา รหัสนักศึกษา 65414401021 มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่ 1 ห้อง 1 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Google Docs นะคะ ซึ่งโปรแกรม Google Docs ก็คือโปรแกรมที่โปรแกรมสำหรับประมวลผลคำนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือมันจะคล้ายๆกันกับ Microsoft Word นะคะ ก็คือเหมือนกันเลย แต่ว่า Google Docs เนี่ยจะทำงานบนระบบคลาวด์ของ Google นะคะ ก็คือสามารถทำงานแบบออนไลน์ได้เราก็จะมาดูประโยชน์คร่าวๆของตัว Google Docs กันนะคะ ความสามารถของ Google Docs ก็คือ เขาสามารถที่จะสร้างเอกสารสร้าง spreadsheet เพื่อนำเสนอแบบออนไลน์ได้นะคะ คือไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าเอกสารหรือว่าการเริ่มสร้างจากศูนย์เลยก็สามารถทำได้นะคะ มีความสะดวกรวดเร็วต่อการแชร์นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกันแบบเรียลไทม์ได้กับเพื่อนนะคะ สมมติว่าเราให้ลิงก์งานของเพื่อนไป เพื่อนก็สามารถแก้ไขได้ในเวลานั้นเลย ถ้าเพื่อนมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถแก้ไขแล้วก็เราก็สามารถเห็นสิ่งที่เพื่อนแก้ไขได้ในเวลานั้นเลย ก็คือเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะ แล้วก็จัดเก็บแล้วก็จัดระเบียบอย่างปลอดภัยนะคะ ก็คือสามารถแก้ไขได้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เราสามารถเข้าถึงเอกสารได้จากคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะเก็บไว้ในรูปแบบออนไลน์ มันปลอดภัยตรงที่กันแบบว่างานหายอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือเวลาเราทำงานไปเขาจะเซฟอัตโนมัติให้เราอยู่แล้ว คือเซฟทุกๆแบบ 5 วินาที หรือว่าแทบจะทุกวินาทีเลย ก็คือจะสะดวกมากๆตรงที่บางครั้งเราลืม บางครั้งเราทำในคอมนะคะ เราทำในMicrosoft Word เราลืมเซฟงานแล้วแบบไฟดับ ก็คืองานไปเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ตั้ง Auto Save ไว้ก็คืองานหายเลย แต่อันนี้คือแบบเขาแบบ Auto Save ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ข้อที่ 4 ก็คือเราสามารถควบคุมได้ว่าจะให้ใครบ้างที่สามารถเข้าดูตัวเอกสารตัวงานของเราได้ ก็คือเวลาที่เราแชร์เขาจะให้เลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการแชร์ให้ ก็คือแบบว่าเราสามารถดูได้คนเดียวให้คนอื่นดูได้แก้ไขไม่ได้หรือว่าแก้ไขร่วมกันได้แบบนี้นะคะ ก็สะดวกมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานแบบดูฟังก์ชันต่างๆของเขานะคะ ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะมี มาแนะนำทริคเล็กๆก็คือการพิมพ์ด้วย มาแนะนำทริคเล็กๆก็คือการพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ ตรงนี้จะสะดวกมากๆค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาที่เว็บไซต์หน้าของ Google ก่อนนะคะ วิธีการเข้าใช้งานทำยังไง ให้เราไปที่ จุด3จุด เอ้ยไม่ใช่ จุด9จุด บน มุมขวาบนนะคะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนหา คำว่าเอกสารนะคะ หรือว่าของใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า doc นะคะ doc docs นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่มีตรงนี้นะคะ มันไม่ขึ้นทางลัดให้เรา เข้ามากดที่ค้นหา ที่หน้า ช่องค้นหาของ Google นะคะ ก็พิมพ์ไปว่า Google Doc นะคะ นี่นะคะ แล้วก็กดเข้าไปใช้งาน ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มันไม่ขึ้นตรงจุด9จุดนะคะ แล้วก็ พอเข้ามาแล้วหน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ เทมเพลตนะคะ เทมเพลตที่เขาแบบว่า มีไว้ให้เราเลือกได้ด้วย เราสามารถไปดูได้เขามีเทมเพลตอะไรบ้าง มีทั้งแบบว่าประวัติการทำงาน ก็จะเป็นประมาณว่า ไหนเราขอดู ประวัติการทำงาน เราสามารถแก้ไขข้อความแล้วก็ ใช้เป็นของเราได้เลยนะคะ ใส่เป็นชื่อ ใส่เป็น ข้อมูลของเราได้เลย ก็มีแบบประวัติการทำงาน สมมติเราไม่รู้ว่าเราต้องใส่ประวัติอะไรบ้าง คือเขาก็จะรวบรวมแบบว่าหัวข้อที่สำคัญสำหรับ การทำงานในรูปแบบนั้นๆ ใน การ กรอกประวัติการทำงาน การเขียนจดหมาย การเสนอโครงงาน การทำโบรชัวร์ ทำรายงาน นี้นะคะ เขาก็จะแบบว่าจัดเป็นรูปเล่มมาเลย ให้เราไปแก้ไขตามข้อมูลที่เราต้องการนะคะ ส่วนมากก็จะ เป็น เทมเพลตก็จะมี ยังไม่เยอะมากนะคะ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการสร้างแบบ ชิ้นงานเปล่าๆเลยนะคะ เพื่อความแบบว่าความรู้เริ่มต้นเลยนะคะ ให้เรากด ตรงบวกตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าว่าง แล้วก็กดไปเลย ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ก็คือหน้าที่เราจะพิมพ์ข้อความหรือว่า ทำเอกสารที่เราต้องการนะคะ ซึ่งมันก็หน้าต่างมันจะ ซึ่งหน้าต่างมันจะเหมือนกับ Microsoft Word เลยนะคะ เราสามารถพิมพ์เอกสารใส่ อะไรต่างๆได้เหมือนกับ โปรแกรม Microsoft Word ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาลองใช้งานฟังก์ชันแบบว่า เครื่องมือของเขาที่ Microsoft Word ยังไม่มีนะคะ มันก็คือ เครื่องมือ การพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ ซึ่งการพิมพ์ด้วยเสียงมันใช้งานยังไง ก็คือ การพิมพ์ด้วยเสียงจะ ใช้งานโดยที่ให้เราแบบว่า อ่านข้อความหรือว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะพิมพ์ลงไปนะคะ เราจะพิมพ์ มาพรบคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะให้เรากดอนุญาตให้การใช้ไมโครโฟนของเราค่ะ เรากดอนุญาตไปค่ะ จะได้ใช้เสียงได้ คือขึ้นสีแดงแบบนี้ก็คือ เขาจะเริ่มจับเสียงเราแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเขาพิมพ์ตามนะคะ นะคะ เราจะลองมาพิมพ์ดูนะคะว่าเขาจะเป๊ะแค่ไหนนะคะ เราจะพูดแบบว่าก็ไม่ได้พูดชัดมากก็พูดเป็นธรรมดาของ เราเลยนะคะ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ คือก็เป๊ะอยู่นะ สิ่งที่เขา ไม่จับก็คือการเว้นวรรคของเรานะคะ คือเราต้องมา เวลาเราพิมพ์เสร็จแล้วเราต้องมา วรรคเองนะคะ ทำช่องว่างระหว่างบรรทัดเองด้วย มาจัดรูปแบบใหม่เอง คือมันจะเป็นการพิมพ์เท่านั้นนะคะ มาตรา 5 ผู้ใดเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ ที่มีการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับตน ได้ไหม โอเค ก็ เราก็ลองพิมพ์ดู พิมพ์ด้วยเสียงดูนะคะ เพราะว่า มันจับเสียงเราได้โอเคเลยนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ห่างจากคอมก็ สามารถเขาก็สามารถจับเสียงได้แบบว่า เหมือนคน เขาก็เป็น AI ค่ะ มาตรา 6 ผู้ใดล่วงรู้มาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะ ถ้านำมาตรการดังกล่าวไปเปิดเผยโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อผู้อื่น อันนี้คือความเร็วระดับพอดีนะคะ ต่อมาเราจะลองมาพูดในระดับที่มันเร็วกว่าเดิมนะคะ มาตรา 7 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับตน โอ้โห เป๊ะอยู่นะ มาตรา 8 ผู้ใดกระทำด้วยประการใดโดยไม่ชอบด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือให้บุคคลทั่วไป ใช้ประโยชน์ได้ เพื่อ ถ้าเราลืมคำไหนเราสามารถที่จะกลับมา คลิกที่หน้าข้อความนั้นแล้วก็พูดได้เลยนะคะ เท่าที่ลองเล่นดูเขาก็เป๊ะอยู่นะคะ เวลา พอสมมติว่าเราเอาแค่นี้นะคะ แล้วก็ สมมติเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาจัดหน้าเอกสาร เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนอะไร ได้ตามปกตินะคะ เราจะใช้เป็นฟอนต์ เราจะใช้เป็นฟอนต์ ไทยสารบัญนะคะ ขนาด 18 ตรงนี้ก็เป็นหัวเรื่อง ก็จัดหน้ากระดาษ เป็นตัวเข้ม อันนี้ก็วรรค จริงๆตรงนี้ต้องเป็นเลขไทยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเป็นอันนี้เลขทั้งเลขไทยเลขอาราบิกผสมกันมาเลย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะคะ มาตรา 5 แล้วก็อาจจะต้องมาแก้อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าในที่นี้มันก็สะดวกมากกว่าการพิมพ์ด้วยมือนะคะ เราก็มาแก้เอกสารกันก่อนนะคะ ค่ะ โอเค พอเราได้เอกสารตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราสามารถแชร์ตรงนี้ได้นะคะ แชร์ตรงนี้ ลองกดแล้วก็ พิมพ์ชื่อตั้งชื่อเอกสารก่อนนะคะ พรบคอม จะตั้งชื่อว่าพรบ 2560 โอเค ตรงนี้เขาจะเป็นให้เลือก ที่บอกไปข้างต้นคลิปนะคะ เขาจะ ให้เลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราจะแชร์ ก็คือเราสามารถแชร์ได้แบบว่าจำกัดเฉพาะคนที่ เราแบบว่าอนุญาต ก็คือคนที่เขาได้ลิงก์ไปเขาเปิดเอกสารนี้ มันจะส่งอีเมลมาบอกเราให้เรายืนยันให้ก่อน เขาถึงจะเข้ามาดูได้นะคะ ก็คือความเป็นส่วนตัวก็คือ ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเราแบบว่า อยากให้ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยสามารถเปิดดูได้เลยไม่ต้องมาขออนุญาตจากเราเยอะแยะ ก็กดตรงทุกคนที่มีลิงก์นะคะ เขาก็จะอัปเดตลิงก์ให้เรา แล้วก็ คัดลอกลิงก์นะคะตรงนี้สามารถ สามารถให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมในการทั้งส่วนร่วมในการอ่าน แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ด้วย เป็น Editor ได้ด้วย ก็คือแก้ไขร่วมกันได้นะคะ สมมติเราจะส่งให้เพื่อนแก้ไข แล้วก็กดเป็น Editor นะคะ แล้วก็คัดลอก แล้วก็เอาไปส่งให้เพื่อนนะคะ ตามช่องทางต่างๆนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเราต้องการเซฟไฟล์เป็นไฟล์ไปเปิดใน Microsoft Word ได้ไหม ก็ได้เช่นกันนะคะ ให้เราไปที่ไฟล์ตรงนี้นะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดมันก็จะขึ้นมาข้างๆแบบนี้ ให้เราเลือกรูปแบบ สามารถบันทึกได้เป็นทั้งรูปแบบแบบไปเปิดใน Microsoft Word ไปเปิดในOpen Document ไปเปิดใน Microsoft Word ไปเปิดแบบว่าในเอกสารต่างๆ สามารถบันทึกเป็น PDF ก็ได้นะคะ เราจะลองบันทึกเป็น Microsoft ไฟล์ของ Microsoft Word นะคะ เขาก็จะบันทึกแล้วก็มาขึ้นตรงนี้นะคะ ก็คือบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้เราลองเปิดดูนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เปิดขึ้นมา สามารถแก้ไขในตัวโปรแกรม Microsoft Word ได้ด้วย ก็เปิดใช้งานการแก้ไขตรงนี้ค่ะ ก็แก้ไขได้ปกติเลยนะคะ มันเป็นเสมือนโปรแกรมเดียวกัน แต่ว่าทำงานบนระบบคลาวด์กับออฟไลน์ ก็คือแบบทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ ซึ่งความสะดวกมันก็แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้น โปรแกรม Google Docs เบื้องต้น ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม Google Docs เบื้องต้นนะคะ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆของเขาก็จะมีเหมือนๆคล้ายๆ หรือว่าอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าในบางส่วนกับเมื่อเทียบกับ Google ไม่ใช่ เมื่อเทียบกับ Microsoft Word นะคะ แต่ว่าอันนี้คือชอบเป็นพิเศษเลยตรงที่มีการพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ ส่วนขยายตรงนี้มันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้งานเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ